สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีตอนเช้าเด้อค่ะมื้อนี้แม่ตุ่นพ่อสุกมาทำงานไปไปเบิ่งกันเพิ่นสิทำหยังแหน่ต่อ อ้าว เจ้าเผาเลยติพ่อสุก
วางเพิ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อ้ามาเบิ่งพ่อสุกวางเพลิงพี่น้องจ๋าหลังจาก
วางเพิ่งแล้วสิปิดแล้ว
หลังจากงานเสร็จสิ้นที่เราทำกันเมื่อวานนี้เนาะตั้งไว้และมื้อนี้เราก็มาเปิดเพลิงเผา โอ้โหแบบนี้บ่วิธีจะเผาถ่านนะพ่อสุก
แบบนี้เด้อพี่น้อง
ติ เจ้าบวัดดีพี่น้องแล้วบ่นี่ฮะ
เออสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ มันฮ้อนหลายฮ้อนไฟ
<laughs>
ลืมหวัดดี เดี๋ยวจะปิดก็จะปิดแล้วล่ะ
เดี๋ยวเขา จักคืนมันสิสุดสิใหม่นี่
สองคืนเดี๋ยวก็ควัด
โอ้
มืออื่นมือฮื้อ
เต อืม
เดี๋ยวก็ควัดได้ทานดังแล้วพี่น้อง
ทำไว้ให้เพิ่นพี่น้องจ้า ตอนกองตอนถมแล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งแหล้วเนาะแต่เวลาจูดเผาก็ต้องให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะพี่น้องจ้าเนาะ อืม แบบนี้ละ
ขาดไปนี่ ปิดปิดทางนี้ไปเลย
อาชีพของคนชาวบ้าน มีอะไรนักหนาอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็กระแปงน้ำบัวเอาน้ำมาไว้รองที่เวลาเราเผาเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำรด ให้มันเปียกสักหน่อยบ่ให้มันเกิดไฟ อันนี้ก็ขี้เลื่อยเราจ้าพี่น้องจ๋าเวลานั้นสกัวไว้เผื่อเวลามันลุมันยังเราเอาขี้เลื่อยกบกบมันจ้าพี่น้องจ๋า อืม จะเผานานหรือบ่พอสุกนี่
มาโดนแล้ว
ติ
เดี๋ยวก็จะปิดแล้ว
ติ
ถ้ามันไหม้ข้างนี้เสร็จก็ปิด
แล้ว และและถามเจ้าเนี่ยว่าเจ้ามา
อย่างเนาะครับ
เผาถ่านแล้วแล้วเจ้าสิไปทำงานหยังต่อ
อัดท่านแล้วก็จะไปตัดหญ้าหมอพี่น้อง อัดตัดหญ้าเนี่ยแถวกกมันคุดทางนู้น หญ้ามันหกหลาย เดี๋ยวให้แม่ทุนไปทำให้เบิ้งทายทำให้เบิ้งเด้อครับ ปิดเลยบ่
จะปิดเลยบ่ ปิดสิปิดถ่านบ่
ไม่ข้างนี้นั่นข้างนี้
เอาปิดสิไม่ข้างใดเจ้าสิปิดข้างใดก่อนเจ้าก็ปิดไปล่ะ
เออปิดข้างนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ พามาเบิ่งพ่อสุก ทำงานตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะบ่มีหยังหลาย ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ยังคอยให้กำลังใจพ่อสุกแม่ตุ่นอยู่ด้วยจ้า พูดผิดพูด ถูกก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ฮ้อนบ่
งานของเฮาก็คือมีแบบนี้แหละประจำบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้ยฮ้อนเด้อพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ทำมาหากินก็ดี
เขาบ่ได้หรือบ่
อืม เนี่ยชีวิตพ่อสุขเขาเอาทุกอย่างสู้ๆเลยเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณมากๆพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีอยู่ใกล้อยู่ไกลในประเทศนอกประเทศที่ยังคอยให้กำลังใจครอบครัวชุกฉันอยู่เด้อจ้า มีหยังก็ คอย ช่วยเหลือกันไปแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณพี่น้อง ทุกท่าน ขอขอบคุณแรกก็ขอขอบคุณอีก
โอ้โห
ทุกที่เลยพี่น้องเอ้ย
พี่ได้เด้อพี่น้องพี่ได้เด้อ
<laughs> อ้าวว่ามาเบิ่งพ่อสุกเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดวิธีเพิ่น อ้าวอันนี้เพิ่นปิดไฟแล้วพี่น้องบัดนี้ฮะ ไม่ใช่ว่าโอ้ย เคยเห็นอยู่ดอกเผาถ่านแต่บางท่านก็ยังบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ
ปิดไฟเด้อพี่น้อง
ก็ทำงานการให้พี่น้องเบิ่ง เฉยๆนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเผาถ่านเสร็จก็สงสัยจะเผา เผาผัวต่ออยู่เด้อ
จะได้เฮ็ดงานบ่
<laughs> เผาถ่านเสร็จก็เผาผัวต่ออยู่ละมั้ง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องว่าหยอกกันกับพ่อสุกแหละสองตายายกันดิ มันบ่พูดหยอก กันกับบ่มีแนวหัวเนาะพี่น้องเนาะ อืม ตอนเช้าๆตอนนี้เพิ่งจะแปดโมงแปดโมงหน่อยๆ อ่าตกควันมาลืมทึมแล้วเนาะพี่น้องจ๋า เห็นบ่เห็นฮอดพ่อสุกเลยนี่ควันควันเพิ่นกระดอกกระเดี่ย อืม เอาบัดนี้พี่น้องจ๋า หลังจากเฮา พาพี่น้องไปยืนชมพ่อสุกเพิ่น เป็นกำลังใจให้เพิ่นจักนิดจักหน่อยเนาะพี่น้อง เฮาก็เดินมา ชมเครื่องปลูกของผังของ บ้านป้าเพิ่นที่ ให้ทำงานอยู่นี่แหละพี่น้องจ๋าไปเบิ่งอีกหลายบ่อนเพิ่นทำปลูกหลายอย่างนะของเพิ่นแต่ว่าส่วนมากคือจะเป็นพริกนี่งามงามพี่น้องเอ้ย พริกเพิ่นก็ปลูกหลายไว้ ในกล้องอัน ใต้ต้น มังคุดเวลารดน้ำแล้วก็ต้องรดน้ำพริกไปด้วยนะพี่น้องอืม แต่ละต้นแต่ละโคนนะมีทุกต้นทุกโคนเลยต้นพริกงามๆพี่น้องจ๋านี่กำลังเป็น ดอกเป็นช่อสวยๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะ แบบอยู่บ้านแม่ตูนคือกันได้นี่ก็ดีเพิ่นก็ ปลูกมังหุงพร้อมสวนเพิ่นนะพี่น้องทั้งมังหุงทั้ง มังคุดทั้งพริกทั้งเครือสารพัดหลายอย่างแต่แม่ตูนก็บ่ได้พาไปเบิ่งทุกอย่างดอก หันมาทางนี้ก็ หันไปทางนี้ก็เป็นป่าสวนยางเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อืมเพิ่นทำคลองน้ำไว้รด ต้นไม้เพิ่นทางกลางเลยพี่น้องจ๋าทิวทัศน์ธรรมชาติ ตอนเช้าวันนี้แม่ตุ่นจะพาพี่น้องมา ชมพ่อสุกแล้วก็มาชมธรรมชาติจักเล็กจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเปิดหูเปิดตายามมื้อเช้า อันนี้ก็เป็นต้นนั่นผัก กูด ที่บอนแม่ตุ่นมาเก็บนั่นแหละแต่ตอนนี้มันก็แก่ไปหมดแล้วแต่ว่าเห็นมันงาม คลองน้ำหากินหาอยาก ดักปูดักปลาใส่อวนใส่หยังก็ได้อยู่เด้อพี่น้องเออเป็นเป็นปลาน้ำจืดจ้าพี่น้องจ้า อาวันนี้หันไปเบิ่งพ่อสุกพุ่นเนาะเพิ่นเล็ดแล้วหรือยังตอนนี้แม่ตุ่นพาพี่น้องเดินชมทิวทัศน์ธรรมชาติหน่อยหนึ่งก่อน หันมาด้านนี้ก็ได้มังคุดเพิ่นกำลังออกดอกเด้อพี่น้องเด้อกำลังออกดอก กำลังออกดอกหลายเต็มต้นบางต้นก็เต็มต้นกำลังเอาออกก็มีแดงๆเลยพี่น้องดอกมันน่ะ อืม นี่แม่นหมดกำลังออกดอกออก ผลแล้วปีนี้เต็มต้นแล้วแต่ละต้นก็มีหมดนี่พี่น้อง อันนี้แหละมังคุดมันเพิ่งจะเป็นดอกที่ว่าเราไปเก็บ ลูกใหญ่ๆเขาขายนะพี่น้องตอนแรกๆมันก็ขนาดนี้แหละ เรียบร้อยเลยไป
อ๋อ
จะบ่โทษน้ำบ่
มีบัวเนาะเอาบัวมาครับ
บัวก็มีอยู่แต่ว่ามันบ่มีหัวนั่นบัวก็ดีจักมันอยู่ใส่หัวมันหาก็บ่ได้บ่เห็น เออ เราต้องรดน้ำมันให้มันชุ่มๆแล้วก็ให้มัน แบบว่าให้มันเกิดกากเวลามันร้อน มีพี่น้องท่านหนึ่งก็ว่าพ่อสุกเดี๋ยวมาเผาถ่านด้วยนะว่างั้น <laughs>
เนี่ยพี่เตยคันมันควันขึ้นอย่างนี้นี่ ไม่เป็นไร อย่าให้มันแรงเกิน
อืม อย่าให้มันออกไฟ
ถ้ามันแรงเกินเมื่อตะกี้เนี่ยตอนผมอุดใช่ไหมปิดนะ อันนั้นมันจะเริ่มลุละท่านมัน เพราะว่ามันยุบลงไปที่แรกมันจะลงไหม แกลกแกลกแกลกลงไปเรื่อยเนี่ย
พอเวลามันใหม่มันก็ไม่สูงขนาดนี้นะมันก็จะต่ำลงอีกหน่อย
ครึ่งเดียว
อ่า
เดียวทานจบ
ที่ว่าต่ำหน่อยหนึ่งเพราะว่ามีแต่ถ่านล้วนๆ
เนี่ย ทานจบลงไปแค่นี้ เนี่ยจะยุบลง
เธอก็เอามืออุดอุดปากมันหน่อยเนี่ยนี่นี่นี่อันนี้กระป๋องใหญ่เนี่ยวิดวิดเลย
บอกแล้วจะเอาบัวมา พี่น้อง ปิดไม่มีควันแล้วเรียบร้อย
เสร็จแล้วแม่นบ่บัดนี้นั่น
เสร็จแล้วครับ คลิปนี้ก็เอายุดไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อสุกเนี่ยเด้อครับ
พ่อสุกก็ก็
สวัสดีครับผม
พ่อสุกก็กำลังงงๆพี่น้องจ๋า
เออร้อนไฟขนาดเลยเมื่อกี้จะควันจังยังเลย
เออจะว่าจะพูดหยังว่าหยังก็เลยบอก
ไปเลย
เป็นพูดเลยแบบยืนตรงเหมือนเสาทุงเลยพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ขอบพระคุณมากๆจ้าลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อ ขอบคุณทุกเม่นทุกกำลังใจที่ให้กดกำลังใจให้พ่อสุกแม่ตุ่นจ้า ลาก่อน ชีวิตบ้านๆจ้าพี่น้องจ๋า